ทำบุญเอาไว้มากๆจะทำให้อายุสั้น จริงหรือไม่ ซึ่งประโยคเหล่านี้ เราทุกท่านทุกคนอาจจะเคยได้ยินผ่านหู อาจจะเคยได้ยินมา พระอาจารย์เองก็เคยได้ยินมา แล้วก็มีญาติโยมสอบถามมาว่าพระอาจารย์จริงหรือไม่ ที่ทำบุญเอาไว้มากๆแล้วจะทำให้อายุสั้น จะทำให้ตายเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาคำตอบกันคุณโยม ไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน คุณโยมถ้าบอกถึงว่าบุญ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งทำมากก็ยิ่งสุขมาก การสั่งสมบุญนำซึ่งความสุขมาให้ ไม่ได้หมายความว่าการสั่งสมบุญแล้วจะนำความตายมาให้ อันความตายของมนุษย์เนี่ยคุณโยม ไม่ว่าจะทำกรรมอันใดก็แล้วแต่จะทำบุญก็ตายจะทำบาปก็ตาย เพราะเหตุของการตายของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญ นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำบุญแต่มันขึ้นอยู่กับในส่วนของวิบากกรรมและก็ช่วงเวลาของชีวิตที่จะหมดอายุไข เพราะฉะนั้นคุณโยมเหตุการณ์ตายของมนุษย์เนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุญหรอก การทำบุญเยอะๆไม่ได้หมายความว่าจะต้องตายเร็ว นะบางคนบอกว่าโอ้ทำบุญมากไม่ได้นะตายเร็วนะอายุสั้นนะ อันนั้นเป็นความเห็นที่ผิดคุณโยมการสั่งสมบุญเอาไว้มาก นะก็ยิ่งจะเป็นเสบียงเลี้ยงตัวสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย ถึงแม้ความตายจะมาพลัดพรากหรือความตายจะมาใกล้ขนาดไหนเราก็ไม่ได้สะทกสะท้านเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะพลังของบุญที่มันอยู่ในจิตในใจของพวกเราทุกท่านทุกคน เพราะฉะนั้นการทำบุญมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะอายุสั้นคุณโยม แต่คนที่ไม่ทำบุญนั่นแหละนะจะอายุสั้น เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตนี้อยู่แต่กับการเบียดเบียนสัตว์อยู่แต่กับการผิดศีลผิดธรรมนะยิ่งจะทำให้วิบากกรรมเหล่านั้นนะตามมาซัดเจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียนได้ง่าย ย่อมที่จะใกล้กับความตายมากกว่าคนที่จะทำบุญเพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้เยอะๆนะคุณโยมนะ จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวชีวิตที่ปลอดภัย นะชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณงามความดี นะสั่งสมให้เป็นอริยทรัพย์เอาไว้ใช้ในภพนี้และก็ภพต่อไป ด้วยเถิดนะก็ขอเจริญพร